ทำผ้าซับในหน้ากากไหมพรมอย่างง่ายๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเราถักหน้ากากได้แล้วนะคะ แล้วก็ ทำสาย เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ทำซับเนาะ ตรงหน้ากากของเรามันจะมีนูนๆออกมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำแบบหน้ากากแบบนี้นะคะ สามารถ ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะตัดผ้านะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หรือว่าตามขนาด หน้ากากที่เราถักมาเลยนะคะ เราก็พับครึ่งแล้วก็ตัดตรงขอบนี้นะคะ ตัดเฉียงๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ลองทาบดูค่ะว่า ใส่ได้ไหมนะคะ แล้วก็ตัดข้างบนออกด้วยค่ะ ค่ะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับประกบกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะกับ ด้ายปักผ้าสีดำนะคะ มาเย็บค่ะ ค่ะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ โดยเราจะแทงเข็มลงตรง จุดตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลยเนาะ แล้วก็ แทงเข็มไปด้านหลัง แทงเข็มขึ้นข้างข้างหน้าของตัวด้ายนะคะ การเย็บแบบนี้เรียกว่า ด้นถอยหลังนะคะ เราก็เย็บอย่างนี้ให้จนสุดข้างบนเลยนะคะ แทงไปข้างหลัง แทงขึ้นมาข้างหน้า ดึง ดึงด้ายให้ตึงนะคะ แต่อย่าตึงมากนะคะ เดี๋ยวผ้าจะยับค่ะ ค่ะเย็บให้เสร็จเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะเมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูได้เลยค่ะว่ามันจะ โก่งขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปทาบกับ หน้ากากของเรานะคะ ให้ ให้ตรงที่โก่งนั่นค่ะ ตรงกับตรงที่หน้ากากของเรานะคะ เป็นที่เป็นจมูกนะคะ จับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มาพับขอบกันค่ะ โดยเราจะเริ่มพับจากตรงกลางนะคะ พับพับขอบแล้วก็ ทำให้มันเป็นรอยนะคะ แล้วเราก็จะเปิด มันออกมาค่ะ เย็บจากข้างในไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บตามขอบของ ที่เราพับไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เย็บด้นถอยหลังเหมือนเดิมค่ะ เย็บไปจนสุดเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราเย็บอีกด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บ อีกด้านให้เหมือนกับด้านที่เราเย็บค่ะ ค่ะเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะ เย็บ ให้หมดเลยนะคะ หรือใครจะเหลือช่องไว้สำหรับใส่ ทิชชู่เปียกหรือว่าที่กรองก็ได้นะคะ เราก็จะพับตรงนี้เหมือนกันค่ะ พับให้ถึงข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ แทง เย็บเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้จะเย็บแบบ ไม่ใช่ด้นถอยหลังนะคะ อันนี้จะเย็บเหมือนซ่อนด้ายค่ะ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปในผ้าก่อนนะคะ แล้วก็แทงเข็มออกค่ะ แทงเข็มที่ขอบผ้านะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอก แล้วก็กลับมาแทงเข็มเข้าที่ขอบผ้านะคะ อันนี้อาจจะเย็บลวกๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เราจะเย็บ อีกสามอีกสามด้านเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เอากลับเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็สามารถ ใส่ แผ่นกรองหรือว่าทิชชู่เปียกก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ